สามสองหนึ่งไปอ่ะ น้องเนยดาราสาวค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างที่มาร่วมงานกับ MamyPoko ค่ะ นี่ สนุกมากวันนี้ได้เต้นด้วย enjoy มากพี่ๆทุกคนก็มาให้กำลังใจ
เออ
ใช่ไหมคะ
เออเอาดีๆนะ
เออ ดีใจได้เจอทุกคนโปโกะตัวใหญ่กว่าน้องเนย
อ๋อ
วันนี้น้องเนยคือ slim ไปเลย ผอม เอวเท่าไหร่คะวันนี้ ยี่ห้า เมตรเหรอลูก
สดชื่นสดชื่น
ยี่ห้านิ้วยี่ห้านิ้ว เออ
อ่ะคำถามต่อไป
ปิ้งเลย
อ๋อ
ยี่ห้านิ้วเออยี่ห้านิ้วอ่ะแล้ววันนี้ก็คือมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหมคะชอบอะไรในตัวของ MamyPoko คะน้องเนย อ่าผ้าอ้อมก็คือยืดหยุ่นใส่ง่ายมีไซส์น้องเนยด้วยใช่ไหม
มันยืดหยุ่น
แล้ววันนี้เราใส่มาไหม
เออ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่มาแต่เมื่อกี้น้องเนยได้ชิ้นเดียวบนโลก
เออ
ใช่ไหมเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว
ตะการตาเนาะ
พี่ดีใจกว่าน้องเนยอีกนะ
นั่นโอ้ อลังการเลยเมื่อกี้ต้องรีบเก็บกลับบ้าน เออ
ตัวนี้กระเป๋าแล้ว
เก็บไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจริงๆก็คือโดยเฉพาะรุ่นเดี๋ยวขออนุญาตแปลน้องเนยนิดนึงนะคะเออ
ได้เลยค่ะ
น้องเนยบอกว่านุ่มมากๆเลยโดยเฉพาะรุ่น super premium organic อ่า
โอ้
ใช่ไหมรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
เออ
นี่แหละนะคะ แต่ว่าน้องเนยชอบทำขนมด้วยใช่ไหมคะ เวลาเลอะเวลาเลอะเทอะเวลาอะไรอย่างเงี้ยน้องเนยใช้อะไรเช็ดลูก
เสื้อ
ใช้เสื้อเรา
ได้เลย ผ้ากันเปื้อนเหรอ
ผ้ากันเปื้อน หนูไม่ได้เอา MamyPoko ไปเช็ดใช่ไหม
เอ้ย
เพราะเขาซึมซับน้ำดีนะคะอ๋อไม่ให้พูดห้ามออก
ไม่ให้พูด
ว่ามีบ้างมีบ้างเออ
สื่อ
อ๋อ
เออ น้องเนยบอกว่าไม่ไหวแล้วอ้าวแต่วันนี้ลุคของเรามาตีมในชุดนักเรียนนะคะน้องเนยใช่ไหมคะเอออยากจะบอกอะไรไหมเพราะวันนี้ได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยโปโกจัง อ่า
อ๋อ
น่ารักมากโปโกจังคือพูดไม่หยุดเลยน้องเนยแบบแฟตมากก็คือน้องเนยไม่ได้พูดเลยใช่ไหมโปโกจังพูดอย่างเดียว
เออ อืม
ตอนนี้น้องเนยหูดับไปแล้ว อ่า ได้ไหมฮะเอออ่ะฝากนิดนึงแล้วกันฝากฝากเลยลูกสำหรับ
ฝากแฟนๆโลก
พรีเซนเตอร์คนใหม่ของ MamyPoko ฝากไว้ด้วยนะคะอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจมัมหมี่ทั้งหลายเพราะว่ายืดหยุ่นง่ายสวมใส่สบาย
สวมใส่ถึงเอว
สวยด้วย น่ารักเหมือนน้องเนยเลยถ้าลูกคนไหนใส่ก็น่ารักเหมือนน้องเนยค่ะ
แปลเก่งจังเลยมีสคริปต์ปะเนี่ย
ยอด
แปลเก่งมาก
เออ ถูกต้องไหมคะพี่เลี้ยงถูกต้อง
อ่ะ
เก่งมาก
โอ้ยแปลเก่งมากแปลแบบ
insert insert
เรียลไทม์เวอร์